ทุกคน
เราก็วิ่งตัวเองให้ไหลไปพร้อมกับ
ติดตาม
และนอกจากนั้นเนี่ยหัวใจเราน้อยมากๆห้าม
ทำและกด Subscribe ด้วยเพื่อเป็น
นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ตายได้ทันทีเพราะถ้าเราต้องทำ
กำลังใจให้ผมชนะใน Toilet Tower Defense
quest นัก ล่าโดยที่จะเอา skill เกราะหินมาใช้ในการเอาตัวรอดให้พ้นสายตาจากพวกนักล่าที่อยู่ด้าน
ในโหมด ของ Endless ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย
หลังของเรา3คนแต่ว่าตอนนี้เราวิ่งหนีก่อนตีมันตีมันมันก็ skill เกราะหินเนี่ยเราต้องการทำลาย20บล็อกอะไรก็ได้ต่อมานะครับแช่อยู่ในน้ำให้ครบ20วินาทีอย่างสุดท้ายคือ
หนีไปเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า
ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับในการ
มาให้ได้ 1ตัวโอเคพวกมัน มาวิ่ง
ทำคลิปต่อไป
ทำลาย 20 บล็อกให้ได้ก่อนนะครับและต้องห้ามโดนนักล่ามาตีเราด้วยโอเคครับผมเราพยายามหลบแล้ววิ่งคลิกซ้ายนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันตีเราโดนแต่ว่าข้อดีก็มีครับผมเพราะว่าตัวของเรานั้นมีขนาดที่เล็กมากซึ่งภารกิจผมยากที่สุดเนี่ยก็คือบล็อกดินนั่นเองนะครับผมโอเคครับเราจะทำการรีบขุดบล็อกดินให้ได้ 20บล็อกครับผมเดี๋ยวผมขุดตรงนี้ได้ 1บล็อกครับได้มาแล้ว1บล็อกครับผมบล็อกที่ 2ได้มาแล้วครับเรียบร้อยได้2 บล็อกแต่อุ้ยบล็อกที่3ไม่ได้ครับโดนมันตีกระเด็นเลยเราต้องขุดให้เร็วกว่านี้ครับผมโอเคหาที่อื่นก่อนเพราะมันยังไล่ตีเราไม่เลิกนะครับแต่อย่างน้อยเราได้มา2บล็อกแล้วครับเหลืออีก18ครับผมเจอ
ผมลืมแสดงตัวละคร ตัวแรก ก็คือ RRS คาตาน่าสปิเกอร์แมน กิจคาเบล่า ดูภาพนี่ อันเนี้ยคาตาน่าสปิเกอร์แมนนะ
อยู่นั่นไง
ตรงนี้บล็อกที่3บล็อกที่3เร็วอุ้ยโอเคหนีได้ทันครับตัวนี้น่าจะหมดไฟแล้วโอเค 4 5 6เฮ้ยพวกมันมาแล้ว7
โอเคเตรียมพร้อมแล้วดูสิ
7แล้ว8แล้วโอเคครับพวกมันมาแล้วโอเคหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนนะครับ8 มาแล้วครับแต่เดี๋ยวฝนตกครับผมฝนตก
โอ้โหเกลียนมาเลย มีแค่ตัวเดียว
ตั้งแต่วันแรกมันจะได้ยังไงวะเนี่ยไม่เป็นไรครับผม9บล็อก 7บล็อก
ตอนนี้ผมผ่านมา
เรียบร้อย ครับผมหนีก่อนหนีก่อน
เวฟที่เท่าไหร่แล้วรู้ไหมทุกคน
ขาดอีก10 บล็อกเท่านั้นนะครับตอนนี้พวกมันยังตามมาไม่หยุดเลยนะครับได้อีกบล็อกหนึ่งแล้ว11
ทุกคนรู้
12
แล้วใช่ไหม
14 15 16 17 18 19 แล้วก็อันสุดท้ายได้มาแล้ว20เรียบร้อยครับผมอุ้ยคนตีแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วโอ้โหตอนนี้เราสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับผมเหลืออย่างต่อมาคือเราต้องแช่น้ำให้ได้20วินาทีนะครับซึ่งเราจะต้องไปหาแอ่งน้ำและแช่ก่อนที่ผู้นักล่าทั้ง3เนี่ยจะมาเห็นนะครับโอเคผมด้านหน้ามีแอ่งน้ำด้านหน้ามีแอ่งน้ำกระโดดไปเลยโอ้โหแอ่งน้ำลึกมากครับโดดลงมาตรงนี้ซ่อนครับซ่อนตัวเองไว้ครับให้ครบ20วิครับผม 5 วินาทีแล้วมันเห็นอยู่โอ้ย
นี่ 63 เวฟ อ่ะเข้าไปเล่นกันเลย ทำไมเตอร์คลาสสิกยังอยู่อีกอะ โอ้โห คือทุกคนรู้ไหมว่า Toilet Defense เป็น map ที่โหลดโคตรช้าเลย
ขึ้นมาก่อนครับได้ยังไม่ถึง10วินาทีเลยนะครับแต่ว่าพวกมันมาไล่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาที่อื่นและแช่ให้ครบ20วิให้ได้ครับผมข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีน้ำอีกครับกระโดดลงไปครับ
ไม่เอาบูเฮเวน อันนี้
เฮ้ยมันลง
แช่แช่
ไม่เอา
ไปในน้ำแล้วเราไปตามมันเร็วตาม
แช่ไปจนกว่าจะผ่านประมาณ 3 4วิ5วิน่าจะประมาณ10กว่าวิแล้วนะครับโอเคจะต้องหนีก่อนครับผมพวกมันมาอีกแล้วนะครับภายในนิดเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะสำเร็จแล้วนะครับผมด้านหน้ามีแอ่งน้ำอีกแอ่งหนึ่งครับผมทำการกระโดดลงไปแล้วก็แช่ไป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 โอเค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 เรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ยเหมือนเราอยู่ในน้ำครบ20วินาทีแล้วนะครับโอ้ยพวกนักล่ามาแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ต้องแช่น้ำอีกแล้วนะครับเราเหลือแค่อย่างเดียวอย่างสุดท้ายเท่านั้นนะครับนั่นก็คือเราต้องฆ่าม้าให้ได้1ตัวนะครับผมแต่ตอนนี้เราต้องหนีเอาตัวรอดก่อนครับซึ่งฆ่าม้าเนี่ยเราจะต้องการดาบไม้ครับเพราะฉะนั้นเราตัดไม้มาครับตัดไม้ตัดไม้โอเค
ไม่เอา ไม่เอา ต้องแบบไหนอีอ่ะทุกคน
ได้ไม้มาแล้วครับ2ก้อนนะครับได้2ก้อน3ก้อนแล้วก็ก้อนที่4เรียบร้อยครับผม
ฉันได้ยินเสียงตัดไม้
แต่ดูเหมือนว่าพวกนักล่าจะยังไม่พ้นสายตาเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้เวลาแล้วครับที่เราต้องแอบแล้วก็หาที่มาวางโต๊ะ craft ครับผมรีบ craft ใต้น้ำซะเลยครับเรียบร้อยวางโต๊ะ craft ใต้น้ำแล้วก็รีบ craft ดาบใต้น้ำทำ stick มาครับแล้วก็วางดาบเรียบร้อยได้ดาบไม้มาแล้วใต้น้ำครับผมถือว่าได้ผลนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเหมือนนักล่าจะไม่รู้นะครับว่าเรา
Airport Tycoon Airport Island Tycoon
craft ใต้น้ำพอเราได้ดาบมาแล้วเนี่ยเราต้องไปฆ่าม้าให้ได้ครับพวกนักล่ามันเห็นเราแล้ว
ไม่มีอะไรที่
เป็นไปโอเคผม
นอกจากของฟรี
ครับผมเราวิ่งวนวิ่งรอต้นไม้มาครับโชคดีที่ว่าเราสูงแค่1บล็อกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ความพลิ้วไหวของตัวเองหลบหลีกมันได้นะครับข้างหน้า
เอาล่ะ